เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีเกมที่ติด top download ทั้ง App Store และ Play Store นะครับ นั่นก็คือเกม NIKKE The Goddess of Victory นั่นเอง
This won't take long.
ตัวเกมจะเป็นเกมแนวตั้งที่เราจะเป็นผู้บัญชาการมนุษย์คอยบังคับหุ่นยนต์สาวที่สร้างจากสมองอดีตมนุษย์มาเป็นองครักษ์ปกป้องอาร์คนะครับ
May victory be ours.
โดยเราจะถูกมอบหมายให้มาประจำการ ที่หน้าด่าน
All I have to do is kill them all?
ป้องกันศัตรูที่ชื่อว่า Rapture ปืนที่ใช้ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ที่ใช้ง่ายก็จะเป็นปืนกลและ Gatling Gun เพราะว่ารัวและกระสุนเยอะ reload ครั้งเดียวก็กลับมาเต็มอีกรอบหนึ่งนะฮะ แต่ในเกมก็จะมีปืนอื่นๆด้วยเช่นลูกซองยิงกระจาย ปืนยิงจรวด Rocket Launcher ที่แรงทั่วทั้ง map แต่ยิงช้า หรือปืน sniper ที่ต้องเล็งแม่นๆ และชาร์จก่อนยิงถึงจะแรง แต่ถ้าโดนก็คือ Rapture ตัวแตกกันไปเลยล่ะครับ
Score one for the cute guy.
แต่ละตัวละครก็จะมี skill ในรูปแบบที่แตกต่างกัน เราก็ต้องพยายามจัดทีมให้สมดุลทั้ง supporter ช่วย heal เลือดนะฮะ Defender ช่วยเพิ่มโล่หรือ stun ศัตรูและ Attacker ที่ช่วยเน้นพลังโจมตี ถ้าไม่สมดุลก็จะใช้ท่าไม้ตายแบบ Full Burst ไม่ได้ ตัวละครจะมีหลายโรงงานผู้ผลิตแต่ที่เทพมากๆคือกลุ่มที่ชื่อว่า Pilgrim ครับ ซึ่งเป็นนิเกะที่ออกไปทำภารกิจมายาวนาน และอัปเกรดตัวเองได้เองจากข้างนอก ซึ่งจะมีอยู่ไม่มากในเกมนะครับ การจะสุ่มได้กลุ่มนี้ก็ค่อนข้างจะยาก แต่เริ่มเกมเราจะได้ Pilgrim มาหนึ่งตัวฮะ
I hereby sentence you to death.
ก็พยายามสุ่มให้ได้ฮารานหรือสกาเลตนะครับ เพราะเป็น the แบกของทีมได้เลย ในด่านจะมีการเดินสำรวจไอเทมลับก็ต้องหาตามขอบตามมุมให้ดีๆ และเกมนี้ออกแบบบอสได้ดุดันไม่เกรงใจใครมากๆครับ แต่ละตัวก็คือดูเท่มากๆนะฮะ เป็นเกมแนว Pay to Win ถ้าใครมีเงินเยอะก็มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของเซิร์ฟได้ไม่ยากครับ ในแต่ละวันนะฮะก็จะเป็น routine ที่ต้องเล่นซ้ำๆนะครับ สิ่งที่น่าติดตามที่สุดของเกมนี้ก็คือเนื้อเรื่องฮะ ถ้าเล่นเนื้อเรื่องจบก็อาจจะเบื่อเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าเติมเยอะเกินไปนะครับ
Don't give up. Let me help. Looking forward to this until the very end.
ฉาก cutscene ท่าไม้ตายของแต่ละตัวก็ถือว่าน่ารักและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเหล่านิเกะสาว ที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้เยอะมากๆ แต่การที่จะอัปเกรดไปให้ถึงที่สุดต้องมีนิเกะซ้ำถึง สาม ตัว ซึ่งก็จะยากตรงนี้แหละครับ เพราะว่าจำนวนนิเกะมันเยอะจริงๆ การได้ตัวละครก็ต้องสุ่มกาชา ซึ่งแน่นอนว่ามีเกลือเค็มๆรออยู่ครับ แต่ระหว่างนั้นนะฮะเกมก็จะมีแจกเพชรม่วงเพชรทองนะครับซึ่งสามารถเอามาเปิดลุ้นตัวทอง เอส เอส อาร์ ได้ครับผม ซึ่งผมก็ได้จากตรงนี้มาหลายตัวเหมือนกันและเกมก็พยายามจะใส่มินิเกมที่หลากหลายมาในทุกการอัปเดตเพื่อไม่ให้เราเบื่อนั่นเองครับ การพัฒนาสร้างเมืองด่านหน้าของเรานะครับ ก็ต้องเกิดจากการสำรวจแผนที่ด่านต่างๆ ใครที่ชอบเกมแนวเนื้อเรื่องนะฮะ ก็ลองโหลดมาเล่นดูได้ครับ เพลินๆเลยทีเดียว ก็ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็กดติดตามกันไว้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ